ในวันนี้เรามาเล่นเกมนี้กันนะครับ Mod Food ผมอ่านชื่อไม่ได้ Mod Food ก็คล้ายๆเกมที่เออ รู้ได้ไปไกลๆมา ไข่ไก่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  ฉันต้องการไข่ไก่ อืม ได้ตังค์น้อยจัง เราก็ไปบ้านหนูว่าทำนั้นจัง เราเห็นเรือคนหนึ่งเขาหนูก็ไม่เชื่อใจครับ เฮ้ย เรือคนนี้เขาเขาเก่งเหมือนมากฉันหนูก็ไม่ค่ะ เราปรับเลย ผมใช้พวกก็ขับเรือนี่นะครับ คือจริงผมที่มันฉีกมาเขาก็ไม่รู้ตัวเลยนะตอนนั้น ใช่ครับผมก็เล่นไปเรื่อยนะครับจะอยู่ก็มีใครบอกคนมาแก่เลยเฮ้ยตกใจหมดแม่ง ใช่ครับเมื่อกี้มันคือเมนูเอง คือพอดีชอบโปรเจกต์ของนี้ทุกคนหนูก็เล่นนะ ในวันนี้นะเรามาเล่นเกมมอฟูดเพื่อไปฟังต่างไว้ มาฟังตังถึงหนึ่งร้อยสามใช่สามร้อยนึงใช่ ไม่รู้ว่าถึงจะถึงไหมหากถึงปุ๊บหนูดีใจแน่นอน เอาหนูเล่นถึงสามร้อยได้ผู้ชม รู้ไหมตอนนี้เนี่ยผมเอาไว้แปดสิบแล้วนะผู้ชมน่าก็รู้ว่าผมอยู่เนี่ย ไอ้ชื่อเสียงของผมก็คือ ห้าพัน หก จุดสามเจ็ดสิบสองโอ้ ชื่อเสียงผมผมถึงก็ไม่ อะไรมากอะเนาะผมจดด้วย ตอนมาขายเรือให้เราเนี่ย อ่า มันก็มีของมีค่าอยู่ตรงนี้ด้วยแฮะแล้วก็ไปหาคน